แนะนำรถเก๋งที่น่าใช้งานกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นเจ้า Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ออปชันด้านหน้ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สอง จุดเลย กระจังด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ ช่องลมได้เป็นสีเทา สวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าใส่มาให้เรียบร้อยเลย ตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กอลลอยแล้วนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ มือเปิดได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสวยๆเลย ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยย่นเลย พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียง โทรเข้าโทรออกจากพวงมาลัยได้เลย จอวิทยุเดิมจากโรงงาน เกียร์แบบออโต้ แอร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะคะ เต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บริษัทธออโต้ มีสองสาขาเลยนะคะ นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย น็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ พี่รับประกันโครงสร้างเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำเหมือนกันเลยนะ เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลย สายรัดนิรภัยมีไปให้ถึงสามเส้นกันเลยทีเดียวนะคะ มีไปให้ถึงสามเส้นกันเลยทีเดียวนะคะ ช่องลม ช่องแอร์นะคะ มีแยกมาให้ด้วยนะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะ พี่เย็นๆเลย ได้เป็นเย็นๆแบบนี้เลยนะ นี่ น็อตเดิมๆเลยจากโรงงานทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย ม่านตรงนี้นะคะ สามารถดึงขึ้นลงบังแดดได้นะ บังแดดได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ใช้สามารถดึงลงได้เลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตอบโจทย์สุดๆเลย ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีไปให้ถึง สี่ จุดกันเลยนะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ อันนี้คือรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ พี่ เป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ถ้าชงแล้วจะขนาดไหนนะคะพี่ เพราะว่างานจริงสวยมากๆนะ สวยมากๆนะ โช้คใช้งานได้จริงเลยนะคะ นี่ โครงสร้างเดิม จากโรงงานเลยนี่ ช่องตรงนี้นะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้เลยนะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ กระจกแท้จาก Toyota ทุกบานเลยนะคะ สวยๆเลย ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ นี่ โลโก้ Camry นะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ พี่ได้เป็นแบบโครเมียมนะ นี่ ปรับขึ้นลงแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะพี่ปรับขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานเลยนะ สวยๆเลยตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านขวามือเลยนะคะ อยู่ด้านขวามือเลยนะคะนี่ เบาะแทบไม่มีรอยเลยนะพี่เบาะแทบไม่มีรอยเลยนะคะ น็อตเดิมๆเลยจากโรงงานทุกตัวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ราคาตั้งขายเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ